เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มรุ่นยอดฮิตของบ้านเรานะผมครับ ก็คือ Komatsu พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับผมครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรา test ตัวที่ main ก่อนนะครับผมครับ อ่าเบื้องต้นเราก็จะเช็คตัว main ของปั๊มเขานะ แล้วก็เช็คตัว load sensing เขาด้วย แล้วก็มาเช็คตัวปั๊มช่วย แล้วก็มาเช็คตัวสัญญาณ P พี เอส หรือ พี หนึ่ง แอล นะอ่าเริ่มที่ main ก่อน นี่ก็เป็นคุณกรกฎเรา ไปดูกันด้วย แล้วก็ทำการ test นะครับครับ เจ้าตัวเนี้ยเวลาขึ้นแรงดันสูงๆอัตราไหลมันจะลดเอง ก็ test ไปเลยนะ สามร้อย สิบบาร์ครับสบายๆเวลาที่เราใช้งานจริงอะตั้งที่ main ไว้ สองร้อยแปดสิบห้า บาร์ก็พอนะผมครับ อ่าอีกทีนะครับ โอเคเห็นไหม สบายๆเลยเงียบๆเมื่อสักครู่นี้เราดูตัว main ของปั๊มมาแล้วนะครับครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวปั๊มช่วยกันครับอันนี้เสียงไม่ค่อยมีเลยอ่าเรามาดูตัวปั๊มช่วยกันด้านท้ายเขาครับปั๊มช่วยด้านท้ายเนี่ยเขาจะตั้งเอาไว้ที่ main อยู่ที่ สองร้อยห้า บาร์ครับเราก็ test ไปเลยอ่าสบายๆเลยที่ สองร้อยสิบ บาร์ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มช่วยเขานะของผู้ใช้งานยังใช้ได้อยู่นะตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งของปั๊มตัวนี้ครับก็คือตัว พี หนึ่ง แอล นะครับกับ พี เอส นะฮะว่าเขาจะตัดอัตราไหลได้ให้ตัวปั๊มเนี่ยมันเบา เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงสัญญาณตัดตัด flow ตัวนี้นะครับผมเพื่อทำให้ปั๊มมันเบา ยิงเลย พอเรายิงสัญญาณครับผมครับเห็นไหมอัตราไหลก็จะเบาครับ ปั๊มก็จะทำงานเบาขึ้นนะเมื่อเรายิงสัญญาณเข้าไปที่ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราปล่อยสัญญาณครับผมอัตราไหลก็จะกลับมา ปล่อยสัญญาณผมอัตราไหลก็จะกลับมา อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของตัวปั๊ม พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่งเขานะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตของบ้านเรานะครับที่ใช้กัน ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาที่เสื้อด้านหน้าครับผม อันนี้เราแก้ไขให้ไปแล้ว นี่ก็ไม่มีรั่วซึม อันนี้ก็เป็นตัวโมเดลของเขานะครับ พี หนึ่ง บี ศูนย์ศูนย์สี่เก้าหนึ่ง ก็สำหรับท่านใดที่สนใจในอะไหล่และบริการก็สามารถติดต่อเข้ามาทางศูนย์ปั๊มไฮดรอลิกของทางเราได้ครับ ทางเรายินดีให้บริการ